สวัสดีจ้าวันนี้มีธุระทำแล้ววันนี้ปกติขับรถทริปใช่ไหมวันนี้มีงานแล้วเป็นงานเปลี่ยนยางพอดี สภาพยางเก่าแม่งไม่ไหวแล้วเดี๋ยวอินเสิร์ตรูปให้ดูว่ามันแย่ขนาดไหนคืออายุยางมันเยอะอะยางหน้าผมปี15ยางหลังปี2016อะ มัน 5-6 ปีแล้วใช่ไหมจริงๆอายุยางไม่ควรให้เกินสัก3ปีอะกำลังแบบ ผมว่า limit แล้ว นี่ลากมา5ปีแล้วผมว่าก็ควรได้เวลาเปลี่ยน คือที่มันได้เวลาเปลี่ยนเพราะอะไรสภาพมันไม่ไหวที่จะใช้ต่อไปแล้วคืออาการมันเก็บทรงไม่ค่อยอยู่อ่ะ <laughs> เขาเรียกอะไรยางมันแข็งอ่ะพอยางมันแข็งใช่ไหม ปกติยางเราจะมีความนุ่มพอยางมันแข็งมันก็ไม่ยึดเกาะถนนเพราะว่าถนนมันเขาเรียกอะไรแข็งกับแข็งเจอกันอ่ะมันก็ไม่หนืดนะมันไม่มีการยึดเกาะ เพราะเหมือนเนื้อยางมันหมดสภาพไม่ได้หมดดอกนะดอกผมดอกเต็มเลยคือแทบไม่ได้ใช้ดอกเลยดอกเลยเยอะมากแล้วก็ไม่ค่อยได้เทโค้งได้อะไรไม่ค่อยได้ขับด้วยจอดได้เฉย แต่จอดได้เฉยเนี่ยตัวดีเลยคือยางมันไม่ได้รับการแบบเหมือนใช้งานอ่ะมันไม่ได้ไป warm ไม่ได้ไปให้มันเกิดความร้อน มันไม่เคยเกิดความร้อนมันจอดเฉยๆเย็นๆอยู่อย่างนั้นนานๆโดนแดดโดนอะไรบ้างก็ ทำให้เกิดการสึกหรอแล้วก็เสื่อมไปตามสภาพนี่ก็ได้เวลาแล้วผมก็เลยเปลี่ยนดีกว่าก็สั่งเป็น Pirelli เหมือนเดิมแต่เป็นคนละรุ่นเป็น ที่ผมใส่อยู่จะเป็น Angel เนื้อมันจะแข็งๆหน่อยคือผมว่ามันเขาบอกว่าเจ้าของร้านนะที่เขาเปลี่ยนยางเนี่ยเขาขับ Ducati เหมือนกันไงเขาบอกว่าถ้าเป็น Angel เนี่ยบางที เนื้อมันค่อนข้างแข็ง มันไม่ค่อยเหมาะกับรถ torque หนักอย่างพวก Ducati เป็นรถ torque หนักรถที่ต้นหนักมากเวลา torque หนักเกิดอะไรขึ้น ยางถ้ายางแข็งเมื่อไหร่ล้อฟรีเลยครับเพราะว่ากำลังเครื่องที่ส่งไปมันสูงแล้วก็ถ้ามันไม่ยึดเกาะการยึดเกาะไม่ดีพอ ก็จะเกิดอาการ ล้อฟรี ดีว่าตัว Ducati มันมี traction control ช่วยไว้ซึ่งถ้าเกิดคุณดูคลิปผมมาหลายๆคลิปคุณจะเห็นว่าบางทีไอ้ไฟตรงนี้ผมมันขึ้นไฟกระพริบๆมันขึ้นเพราะว่าหลาย traction ผมทำงานเพราะยางมันไม่ยึดถนนแล้วไง traction ผมเลยทำงานเพราะยางมันไม่ยึดเกาะแล้ว traction ผมเลยทำงาน ก็ จะเป็นต้องเปลี่ยนเพราะอันตรายผมก็เลยเลือกเป็นรุ่น Diablo Rosso 3เพราะ Rosso 2มันเนื้อยางมัน2 compound เองมั้งแล้วก็มันเป็นยางเก่าแล้วแล้วก็บางรถผมเห็นมันมีปัญหาด้วยยางแตกยางอะไรกันก็ ผมเลยใช้เป็นการกัดฟันหน่อยจาก Rosso 2มันแค่ 8,000 ใช่ไหมก็ซื้อเป็น Rosso 3 Rosso 3มันก็ หน้าหลังนะผมจะใส่เป็นข้างหน้า120ข้างหลัง109ยางเดิมข้างหลังผม108ผมจะใส่ให้เป็นผมเพิ่มมาเบอร์นึงซึ่งมันสามารถเพิ่มได้1เบอร์โดยที่ไม่มีปัญหาอะไร ก็จะประมาณนี้แล้วกันเปลี่ยนเป็น Diablo Rosso 3ก็คู่ละ14,000 14,000นะ Rosso 2คู่ละ 8,000 เองต่างกัน แบบเท่าอ่ะแต่ก็เอายอมรับความเสี่ยงเอาเราพวกนั้นเลย ยอมรับความเสี่ยงทางการเงินนะ เพราะ ผมจะไปตอนแรกก็อยากได้เป็น Corsa นะเป็น Diablo Rosso Corsa มันถูกกว่าด้วยมันมีโปรอยู่หรือแค่คู่ละ 13,000 เอง แต่ผมว่าเนื้อยางมันนิ่มเกินมันเหมาะกับคนที่เล่นสนามบ้างถนนบ้างกึ่งสนามกึ่งถนนน่ะถึงผมเป็นคนขับถนนล้วนไงไม่เคยลงสนามอะไรกับเขาเลยก็ไม่อยากให้มันแบบ ไอ้นี่มากไปเปลืองไป เนี่ยแฟนผมเลี้ยวถูกป่ะเนี่ย โอเคมาถูกอยู่ เดี๋ยวพอดี ให้แฟนมาด้วยมาเอายางเดิมกลับจะเอาไปทำกระถางต้นไม้ กระถางต้นไม้ไฮโซเลยกระถางต้นไม้180 55 ZR17 เอาไป2อันนะวง120ก็วางบนแล้ว180วางล่างนะวางซ้อนกันใส่ดินเข้าไปทำเป็นกระถางต้นไม้เท่ๆ ก็มันก็หมดสภาพไปแหละเอาไปขายต่อก็สงสารคนเอาไปใช้อ่ะคือสภาพมันใช้ไม่ได้อ่ะ ผมไม่อยากให้คนเอาไปขับแล้วไปลื่นหัวทิ่มหัวตำแล้วมีแบบ ต้องเกิดอุบัติเหตุเพราะผมไง ต่อให้มันขายได้600ผมก็ไม่เอา ทิ้งดีกว่าก็ใช้บนขาต้นไม้คุ้มดี เดี๋ยววะ เพราะยางเดิมมันก็มีอะไรมันยางติดรถมาผมซื้อมือสองมาก็ต้องเข้าใจเรามันจอดมานานเหมือนกันรถมันไม่ได้วิ่งเลยรถอายุตั้งหลายปีไม่เพิ่งจะตอนซื้อมาใหม่แค่2,000อ่ะ รถไม่ได้วิ่งอ่ะ ก็เลยเอามาแล้วก็ ยางก็สภาพนั้นก็เลยเอารับได้ใส่ไปก่อนเพราะเดี๋ยวว่าคิดแล้วว่าจะเปลี่ยน ถ้ามันเริ่มแตกรายงานว่าอะไรจะเปลี่ยนเลย <laughs> ผ่านมา6 เดือนรถจอดแล้วจอดหนักๆด้วยแล้ววิ่งบ้างแค่บางครั้งมันก็เลยเรียบร้อยหมดอายุ ไปทันควันเดี๋ยวผมโทรหาแฟนก่อน ฮัลโหล ได้ยินไหมเนี่ย ได้ยินเปล่า ได้ยินเปล่า ได้ยินเปล่า
ว่า
ได้ยินไหม
ได้ยินแล้วตอนแรกมันออกไอโฟน
อ๋อตอนแรกออกลำโพง iPhone เหรอ อ๋อ เนี่ยเดี๋ยวออกไปเลี้ยวซ้ายแล้วก็ชิดซ้ายเตรียมเลยจนถึงแล้ว
เมื่อกี้ไอ้ตัดหน้าคันหลังไว้อะตอนที่แบบมันเป็นทางแยกทางเลี้ยวอะแล้วมันมีรถจอดข้างหน้า
อ๋อ
สิ่งที่แอสอนแอว่าไม่ต้องมาเล็งใช่ไหมแล้วไอ้มาเล็งเนี่ย
อ๋อ
มันก็เลยต้องเบียดแล้วก็เห็น
เพราะบางทีจำเป็นก็ต้องทำแหละ ถ้าเราแบบเราเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเราลืม
แต่รถแบบมันจี้ไหลมากเลยไอ้ขับหลังอะ
งั้นแหละเขามีบางคันคันหน้ามันขับช้าเขาก็จี้เหมือนกันเพราะบางทีมันจังหวะไงเราต้องไปอ่ะแล้วมันไม่ยอมเว้นที่ให้เราเราก็ต้องทำอย่างนั้น หรือบางทีเราจะเลี้ยวอย่างเงี้ยคันหลังมันก็ควรรู้ว่ากูจะเลี้ยวต่อให้มันจี้มาเขาก็ช่างหัวแม่ง <laughs> จี้ก็จี้ไปเพราะเราจะเลี้ยวอ่ะเราไม่ได้จะไปต่ออย่างเงี้ยเปิดไฟเลี้ยว เดี๋ยวจะออกแล้วเราเปิดไฟเลี้ยวแล้วไงก็ถือว่าเราทำถูกแล้วไงอย่าไปคิดมาก
ไม่อยู่ไม่ดี
อะไรนะ
ที่ไม่อยู่ไม่ดีเท่าไหร่แล้ว
ก็ มันไม่ทุกคนจะมีมารยาทเหมือนเราไง
ได้นะแต่ว่าไออาจจะไม่ได้กดเห็น
อ๋อคือมันไม่ได้ทุกคนจะมีมารยาทเหมือนกันหมดไงบางคนมันก็ขับรถแบบช่างแม่งอะไรเงี้ยไม่ได้สนใจตัวเองไม่สนใจคนอื่นเงี้ย
ตรงไหนถึงยัง
จนยังขับมาก่อนตามเขามาก่อน เลยขนส่งไปหน่อยนึงไอ้ขนส่งที่มันเอาไว้ต่อภาษีรถยนต์อะ ตรงนี้มีขนส่งพิษณุโลกไงอยู่ตรงเนี้ยอยู่ทางซ้ายมือเนี่ย เนี่ยตรงนี้ขนส่งซ้ายมือเห็นป่ะนี่คือขนส่งพิษณุโลก แล้วก็อยู่ข้างหน้าเนี่ยถึงแล้ว ชิดซ้ายเลย
เออจอดยังไง
มีที่จอดเปล่าวะ แถวเนี้ยแถวเนี้ยหาที่จอดแถวเนี้ย ข้างทางถ้าไม่ได้เดี๋ยวเขามาจอดให้
ตรงนี้เหรอ
เอาตรงนี้ก็ได้จอดครับ
ไอ้นี่แบบนี้ได้ขึ้นไปดิ
เดี๋ยวเขาขึ้นไปก่อน นี่ครับนี่ครับ
ไม่จอดไม่ได้
เข้าข้างในเลยไหมโอเค เดี๋ยวไปโบกให้เดี๋ยวไปโบกให้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปโบกรถแฟนจอดก่อนแฟนจอดรถไม่ได้ <laughs> มันก็ไม่ได้หรอกเดี๋ยวเขาจอดให้เราลงมา
ถอดยากไหมครับลุงรุ่นนี้
ไม่ยาว
ไม่ยากใช่ไหม
ใช่
ก็มาถึงร้านกำลังถอดยางเส้นเดิมออกแล้วเส้นใหม่มารอแล้ว เส้นใหม่อยู่นู่นเพิ่งแกะห่อเลย
เดียว
ตัวใหม่ครับตัวใหม่ก็จะเป็นไซส์ปรับขึ้นนิดนึงไซส์เก่ามันจะเป็น180/55อันนี้190/55แต่มันจะดูกลมกว่าเดิมหน่อยนึงเพราะว่าอันเก่ามันข้างหน้าตรง GT มันจะเป็นแบนตรงนี้อันนี้มันจะกลมๆกว่า มันก็จะลงขอบมากกว่า หลัง0721สัปดาห์ที่7ปี2021 ปกติมีสต็อกยางยี่ห้อไหนบ้างครับที่ร้านปกติ ถ้าแบบมีเลยอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ที่มีเลยก็จะเป็น Metzeler ครับ
เอเซเลอร์ใช่ไหมที่มีเยอะ
Metzeler Pirelli ก็จะมีแค่ Road ครับไอ้มี Pirelli ก็จะมีแค่ Rosso Two
ๆอ๋อลอโซทูลอโซทู
ใช่ครับแล้วก็จะเป็นพวก Mitas
ครับ
ครับ IRC พวกนี้
อืมนี่ลอโซทูถูกกว่าเยอะไหมรู้สึกมันถูกกว่าเยอะเลยป่ะ
ถูกกว่ามันแค่8,900พี่
ใช่ไหม
ใช่
เกือบเท่าอ่ะ นี่ก็นี้ถอดท่อออกมานี่เพิ่งเคยเห็นข้างในท่อเป็นสภาพนี้ เหมือนในท่อแป๊บ สีดำท่อแป๊บสีดำไม่มีอะไรเลยโล่ง
เดียว100 เมตรไม่ขาด
ท่อหายไปตอนนี้ก็สตาร์ททีนึง มันจะลั่นทีไงไม่รู้พักมาใส่อยู่ไม่ได้ขนาดนั้นมั้ง
เนี่ยเหมือนรถเยอะเลย
เครื่องถอดก็เหมือนเครื่องถอดรถยนต์นะถอดง่ายไม่ถอดนะ แม็กหนักไหมครับตรงนี้
อ๋อได้อยู่พี่4-5 โล
4-5 โล
ใช่
หัวเส้นใหม่เข้าไป ที่ทาคืออะไรครับที่ทารอบๆ
มาเป็น เรียกว่า
ไขปลาวาฬปะ
ใช่ครับไขประวาน
ใช่ไหม
ให้ใส่ยางง่ายๆใช่ครับ
เพื่อให้มันลื่นใช่ไหมต้องใส่ง่ายๆอืม
ใส่ง่ายๆรอบยาง เวลายางลงขอบขึ้นขอบ
อืม เลยไหลแบบไหลปึ๊ดลงไปเลย
ใช่ครับ
ลงปั๊บ ครับเรียบร้อย นี่ก็ตรงนี้จะเป็นขอบแดงตรงนี้ที่โลโก้ Pirelli โซเดโบ3ของตัวนี้ใหญ่ก็ อ๋อโอเค ก็แต่คนชอบนะ
ใช่ แต่มันนี่สู้รถทีมได้อยู่แล้วพี่
คนชอบนะ แต่ว่าผมจับดูแล้วรู้สึกไม่กว่า
แต่ แต่ผมว่ามันดีกว่ารถทู ดีกว่ารถทู
แน่นอนครับแน่นอนแล้วก็ทูเหมือน เริ่มในเวลาหมดอายุของมันแล้วอายุไขของมันแล้วที่มันจะอยู่ในตลาดอะไรเงี้ย Metzeler เองก็เป็นของเครือ Pirelli ป่ะครับ เหมือนเจ้าของ Pirelli มันซื้อใช่ไหมจำไม่ผิดนะไม่รู้จำผิดถูกจำผิด
ผมก็ไม่มั่นใจแต่ตอนนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันครับ
ไม่ชัวร์ แต่ก็ลิงก์จะมาจากประมาณ Continental ฮะราคาประมาณกัน
ใกล้เคียงกันครับแต่ส่วนใหญ่ Metzeler จะเป็นรถด้านหลังที่เขาแบบ
ใกล้เคียงกันพันสี่
มันเป็นยางที่ใช้งานเหมาะกับการใช้งานพี่หมายถึงว่าระยะเขาได้ระยะทาง
อ๋อ ได้ถึก
อ่าใช่ได้ทนได้ทนมากกว่า
ได้ถึกได้ถึก แต่เรื่องเกาะก็ยังไงทาง
เรื่องเกาะก็ตามแบบลดลง drop ลงมา
จะ drop ลงมาหน่อย ล้อข้างหลังเนี่ยเอาสัก190เป็นยางกิ๊กไอเลยอะใส่มาก ยางขึ้นแล้ว ขอบแดงเดี๋ยวมันก็จะสลายไปตามกาลเวลา <laughs> ไอ้แผ่นนี้ต้องเอาออกอะพี่หรือว่าไงมัน
ออกครับออก
เอาออกใช่ไหม
เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปก่อนครับ
ได้ครับพี่ เปลี่ยนเรียบร้อยหน้าหลัง
คิวยกขึ้นยกลงได้เลยจ้ะ
ยังไม่ได้บอกที่ร้านก็เปลี่ยนเลยร้านโมโตอินซิงนะฮะอยู่ก่อนถึงเซ็นทรัลพิษโลกหน่อยหนึ่ง ก็จะเป็นตึกใหญ่ๆประมาณนี้ เป็นตึกสูงๆจะมีป้ายอยู่โมโตอินซิง เดี๋ยวกล้องสว่างวับปัดไปโอเคนี่นะโมโตอินซิง ก็รับทุกอย่างรับ service ด้วยรับอะไรด้วยก็มาทำวันนี้ผมมาเปลี่ยนยางอย่างเดียวซึ่งเขาก็จะมี เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรทุกอย่างครบหมดก็อย่างเวลาอะไรแต่งก็มีสั่งได้ทุกอย่างสั่งของท่อเธอเขามีให้สั่ง มีให้หมด ก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวไว้คุยอีกทีตอนผมขับจริงว่าสภาพยางใหม่เป็นยังไงคือเรื่องที่ขับมันต่างกับยางเดิมมากเลยเดี๋ยวไปดู
ก็ feeling หลังจากเปลี่ยนยางมาก็นะมันก็ รู้สึกว่ารถนุ่มขึ้นมันนุ่มแบบ ผมว่ายางเก่าแม่งแข็งจริงว่ะ นุ่มจนแบบปกติเจอเนินผมสัมผัสได้ทุกความรู้สึกตอนนี้มันรู้สึกว่ามัน soft ลงนิดหน่อยแล้วก็รู้สึกว่า มันยึดเกาะดีกว่าเดิมพอสมควรแต่ว่ายังไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะเพราะว่ายังไม่ได้ลองซัดอะไรขนาดนั้นแล้วก็เขาบอกว่าใหม่ๆก็ให้ลอง run เปิดหน้ายางไปก่อนบางทีหน้ายางมันยังไม่เคลียร์ก็เคลียร์หน้ายางให้เรียบร้อยก่อนพร้อมที่จะ เอาไปลงได้เพราะหน้ายางมันห่ออยู่ในห่อไงมันไม่ได้ใช้ถูกใช้งานมาตั้งแต่ทีแรก ก็ยังมีสติ๊กเกอร์ติดอยู่นิดหน่อยเลย <laughs> แกะสติ๊กเกอร์ออกให้หมดยางเหนียวจัด ก็โอเคใช้ได้จับเนื้อดูนุ่มกว่าเดิมเยอะเลยแล้วก็ตัว Rosso T ผมว่าเนื้อนุ่มใช้ได้เลยหอมนุ่มกำลังดี ก็เดี๋ยวอาจจะเป็นคลิปหลังๆไปผมจะบอกความรู้สึกที่แท้จริงของมันเพราะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงแบบช่วงเปิดหน้ายางใหม่ยังไม่ถึง1,000 โลแรกยังไม่ถึง100 โลแรกเลย feeling อาจจะยังไม่มาเต็มทั้งหมดก็งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปถัดไปแล้วกันครับว่า มันเปลี่ยนรู้สึกความรู้สึกเปลี่ยนไปไหมแล้วก็อาจจะมีรีวิวสั้นๆให้ดูว่ารู้สึกต่างไปไหมจากตัวเดิมหรือว่ายางที่เปลี่ยนมารู้สึกยังไงคุ้มไหมกับราคา 14,000 อ่ะเดี๋ยวไว้ว่ากันวันนี้ก็ขอบคุณครับที่ติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็กดแชร์ถ้าเกิดว่า คุณชอบเนาะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ